ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับเช้าวันนี้ก็มาพบพ้อผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับพาพี่พี่น้องครับมาเยี่ยมชมนะครับ อ่า แปลงกานะครับหรือว่าตะกร้านะครับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ หลังจากที่เอ่อก่อนหน้านะครับ ได้อ้อยปุ๋ยไปนะครับครับสำหรับนี้ก็ เอ่อ ถ่ายเวลาอีกจักสองสามมื้อนะครับเพิ่นก็กำลัง เริ่มถือปุ๋ยเริ่ม ขึ้นนะครับ เริ่มขึ้นใบเริ่มแตกยอดนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็วันที่สิบสาม มิถุนายนนะครับมึงบรรยากาศนะครับฟ้าหลังฝนนะครับ หลังจากพายุเข้ามานะครับ ประมาณสองสามมื้อนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ นะครับ นี่ครับ ไอ้หน้าผมน้ำเต็มแล้วครับ เนื่องจากข้างบนนะครับเพิ่น เอ่อ ระบายน้ำมานะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งลีนะครับ ครับพี่น้องเคยเห็นลีบ่ครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ นี่ก็เป็นแปลงหน้านะครับ นี่ครับ ลีนะครับ อันนี้ตุ่มกองนะครับนี่ลี นะครับบางจังหวัดเพิ่นจะเอิ้นลูนะครับ ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับภูมิปัญญา โบราณนะครับ เอ่อประโยชน์ของมันคือ ใส่เป็นที่ระบายน้ำนะครับที่ระบายน้ำออกจากแปลงนาเขานะครับแล้วก็ เอ่อ ผลพลอยได้นะครับจากการระบายน้ำนั่นก็คือ ปลานะครับ นี่ครับ อันนี้สดสดบดไม่มีนะครับ นี่ครับ ปลานะครับเนี่ยมันปลาตลาดนะครับ ปลานาที่ปลาตานะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ปลากระเดือดนะครับ ส่วนนี้ปลาดุกนะครับนี่ ปลาดุกนะครับ จะคาดว่านะครับ คงจะเป็นปลาดุกที่ เอ่อเพิ่นอยู่ใน หนองในบ่อนะครับ แล้วก็ฟ้าฝนใหม่ลงมาเพิ่นก็ ปีนออกนะครับ นี่ครับมีร่องรอย มีบาดแผลนะครับก็คือ ระยะทางมาอาจจะไกลเติบนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ขนาดลี่ห่างนะครับ ลี่ห่างนะครับ สดสดบทไม่มีนะครับสดสดบทไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะว่าไปซื้อปลาตลาดมานะครับ นี่ครับ ผลพลอยได้จากการทำที่ระบายน้ำนะครับ หรือว่าฝายนะครับ หรือว่า เอ่อ ยุคใหม่เขาเอิ้นสันแข็งนะครับ ครับ เอิ้นฝายเอิ้นก็คือลีเนี่ยแหละครับ นี่ครับ นั่นก็คือปลานะครับ อันนี้ปลาธรรมชาติครับ ปลาดุกปลาซิวก็มีครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ แหล่งอาหารนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากไสนะครับ คันหั้นบ่มีลีก็คือมันก็จะปล่อยไปตามทางน้ำธรรมดา นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งครับผมครับ ผมมันจะดำหน้าน้ำแบบหลายเลยครับ เต็มตึงครับ เต็มตึง นะครับ กากับวัฒนยาวอยู่ครับ <coughs> นี่ครับ ของน้องข้างกันนะครับ ก็พอดีครับซ้ำนี่ ครับ พอดีน้ำมา นี่เป็นกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ครับ หลังจากปล่อยปุ๋ยไปประมาณวันที่แปดนะครับ มื้อนี้วันที่สิบสามนะครับ ก็ประมาณ ห้ามื้อนะครับ ก็เริ่ม เอ่อ มี น้ำมีนวลนะครับ ขึ้นมาเนี่ยจักหน่อย นะครับ ความยาวก็เริ่มขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหว่านปุ๋ยบ่ถือครับ เดี๋ยวจะเอามาสามอีกจัก เครื่องคุนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาหว่าน หญ้านำนะครับ ก็สัญญาณ ฤดูการทำนานะครับ ก็ มาถึงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ พี่น้องชาว เกษตรกรนะครับ หรือว่า ชาวนาคนมักปลูกข้าวนะครับ นี่แหละครับ เมื่อน้ำมา ก็ถึงเวลา ที่เราจะต้อง ดำนานะครับ ปลูกข้าวนะครับ นี่แหละครับ มาแล้วนะครับ แมวลามาแล้วนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะ สูบน้ำดำอยู่นะครับ เอ่อ สั่งสายยางให้อย่างดีนะครับ แต่ผลปรากฏว่า ฝนมาตามเวลานัดเป๊ะนะครับ หลังจากที่อ้อยปุ๋ยไปนะครับ ก็สำหรับ เอ่อ พายุนะครับ ฝนรอบนี้ก็คงจะ ตกทั่วอีสานอยู่นะครับ ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ไป เอ่อ ออกเลาะนะครับ หลายจังหวัดกะ ฝนก็คือ หนาแน่นนะครับ เบิดมือเบิดคืน นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น หน้าว่านนะครับ หน้าว่านเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเบิ่งหน้าว่านเจ้าของนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ แปลงหน้าว่านกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ เอ่อไว้ กินเองนะครับ แล้วก็ เอาไว้ลอง เบิ่งนะครับว่า ระหว่างดำกับว่านนะครับ ตัวใดมันจะ เอ่อให้ผลผลิตหรือว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่ากันนะครับ ครับตัวนี้ก็คือเอาไว้กินเองนะครับ ส่วนแปลง ข้างล่างนี่ก็คือ เอาไว้ดำนะครับทำ เมล็ดพันธุ์นะครับ เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ แบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็คือจะรวมๆแล้วก็จะดำ ให้นี่ให้เดียวนะครับ ส่วนอีกสามหลองน้อย สี่หลองน้อยนี่จะดำ เอ่อแบล็คเบอร์รี่นะครับ พอดี เอ่อได้ พันธุ์แบล็คเบอร์รี่มานะครับ หรือว่า บ่แน่ก็อาจจะ ดำเบิดแล้วก็ไปดำหน้าไปเสียง นะครับ เปลี่ยนหน้ากันนะครับ เปลี่ยนหน้ากันดำนะครับ เดี๋ยวก็เบิ่งพิจารณาทีนึงนะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งก็ห้องกระตกกาแต่ตัวนี้พอดำแล้วนะครับบ่แน่อาจจะดำเบิดทงแล้วก็ค่อย ไปดำพันธุ์แบล็คเบอร์รี่หน้าไปเสียงเอาก็ได้นะครับ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ น่าจะอีกสักประมาณ เอ่อสองสามมื้อนะครับ ก็น่าจะพอดำ นะครับรอกาเหย้าก่อนนะครับ กาเหย้าก็จังจะ เอ่อทำการ ปักดำนะครับ นี่แหละครับน้ำกำลังมานะครับ ส่วนตัวนี้เป็น แปลงหน้าหวานนะครับก็ หน้าตอนนี้ก็เบิ่งห่างๆอยู่ครับ ครับเบิ่งซี่ห่างๆอยู่แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า เอ่อพอเพิ่นขึ้นแล้ว จะพอดีหรือจั่งใดนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะ เอ่ออัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับถ้าบ่ผ่านก็ ค่อยเอามาสามเอานะครับ ครับเบื้องต้นก็เบิ่งแล้วก็ค่อนข้างจะจะห่างอยู่นะครับ ข้อด้อยนะครับ หรือว่าข้อเสียของการ หว่านครับประมาณนี้แหละครับ เพิ่นขึ้น ตามอัธยาศัยนะครับ ก็คือ แล้วแต่จะขึ้นนะครับ เบิ่งไปตอนนี้เขียวๆจักแม่นหญ้าจักแม่นข้าวนะครับ ก็สิร่วมๆกันอยู่ นะครับอันนี้คือว่าหน้าคนขี้ขลาดนะครับเนี่ย นะครับวิถีการทำนานะครับ นะครับยุคใหม่นะครับ ยุคใหม่ก็คือ เอ่อ ว่านเอานะครับ แถวนี้น่าจะเป็นหญ้านะครับ แต่ตอนแรกว่าจะหยอดนะครับแต่ว่าพอดี เอ่อติดขัด เรื่องเทคนิคนะครับ แล้วก็เวลาบ่เอื้อแน่ครับก็เลย ตัดสินใจหว่านเอานะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยมันบ่ขึ้นค่อยมาสามเอานะครับ สำหรับกขหกต้นเตี้ย น่านห้าเก้านะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับโดยรวมหรือว่าโดย ความคิดผมนะครับก็คือ เอ่อ ทันเขา หน้าว่านนะครับแล้วก็ เป็นสายพันธุ์เตี้ยนะครับทันเพิ่นบ่มี เพิ่นว่าอีหยังนะครับ ทันเพิ่นบ่ บ่มีหญ้าก็ดีนะครับแต่ว่าทันมีหญ้านี่ย่านสู้หญ้าบ่ได้ นะครับสำหรับ สายเตี้ยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องนะครับชาว เกษตรกรนะครับหรือว่านักปลูกข้าวนะครับ ครับพามาชม แปลง นาหว่านนะครับไว้กินเอง นะครับแล้วก็ แปลงนาดำเมล็ดพันธุ์นะครับ ครับก็คือ แบ่งแยกชัดเจนนะครับ ครับสำหรับพิกัดผมอยู่นะครับสิ่งที่ดีก็คือ เอ่อทางนี้เพิ่นบ่ให้ใส่ยานะครับ ครับเพิ่นบ่ใส่ยากัน นะครับบ่สิเป็นยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าหรือโน่นนี่นั่นนะครับเพราะว่า ก็ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับเพราะว่ายามันก็ มีโทษหลายกว่าหลายกว่าคุณนะครับเพราะว่าบางเทื่อก็เฮ็ดให้ดินเสื่อมสภาพเนี่ยนะครับ มันก็มีพิษมีภัยเป็นสารตกค้างนะครับสำหรับพี่น้อง ลงหาปูหาปลาหรือว่าดำหน้าแบบผมนะครับ ครับสำหรับแปลงนี้ก็ คาดว่าจะดำอยู่ประมาณจัก เอ่อสองอาทิตย์พุ่นละครับ ครับสองอาทิตย์สามอาทิตย์ดำเล่นไปเรื่อยนะครับ ครับเพราะว่าดำผู้เดียวนะครับดำผู้เดียว ถอนกาผู้เดียวนะครับท่าน บ่มีคนถอนกาให้ก็ จะสาเนี่ยนะครับ บนวิถีคำว่าพอเพียงนะครับแล้วก็ อนุรักษ์ สืบสานนะครับ ประเพณีนะครับการดำนานะครับไว้นะครับ ครับก็คงจะ ดำต่อนะครับดำต่อนะครับดำต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ากับปรับสภาพตามกำลังเจ้าของราคาเวลาที่มี นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลปีนี้ก็ดำอยู่ซ้ำนี่แหละครับ ครับอยู่ประมาณจัก เอ่อ สามไร่นะครับตีน่าจะสักประมาณสามไร่ นะครับบัวหลายนะครับดำบัวหลาย ครับจะเป็นเมล็ดพันธุ์แบ่งปันปีปันหนองนะครับสำหรับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องสั้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป จะพาพี่น้องมาลกกะนำหน้ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ